ระฆังสุขภาพ เคล็ดลับสุขภาพที่ยั่งยืน
อาจารย์อุบล เตชะมณีสถิตย์ ความดีงามความจริงพิสูจน์ได้ด้วยความบริสุทธิ์เท่านั้น
ระฆังสุขภาพ เคล็ดลับสุขภาพที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะอาจารย์อุบลค่ะ และสวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะพบกับรายการระฆังสุขภาพค่ะ รายการระฆังสุขภาพนะคะเคล็ดลับสุขภาพที่ยั่งยืนค่ะ วันนี้นะคะพบกับดิฉันเกดแก้วบุญรอดเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และขาดไม่ได้นะคะ แขกรับเชิญประจำรายการของรายการระฆังสุขภาพนะคะ รายการระฆังสุขภาพนะคะ ก็คืออาจารย์อุบลท่านอาจารย์อุบลเตชะมณีสถิตนั่นเองค่ะ อาจารย์สวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะคะ รายการระฆังสุขภาพนะคะ ที่ช่องสถานีโทรทัศน์ fahhai TV ช่องสถานีโทรทัศน์ fahhai TV เนี่ยเปิดมามากกว่าเกือบจะ10 ปีแล้วไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ
และรายการระฆังสุขภาพของเรานะคะ ก็อยู่คู่กับช่องมาเสมอมาเลยรวมทั้งอาจารย์อุบลด้วยนะคะ รายการระฆังสุขภาพนะคะ เราจะเสนอเกี่ยวกับเขาเรียกว่าเกี่ยวกับสาระความรู้ด้านสุขภาพ บวกกับสมุนไพรและตอบและไขปัญหาตอบไขปัญหาเกี่ยวกับสมุนไพรและสุขภาพ ให้กับเขาเรียกว่าเป็นประตูกุญแจไขให้กับท่านผู้ชมนะคะว่า รายการระฆังสุขภาพเนี่ย มีอาจารย์อุบลเนี่ยค่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรนะคะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะท่านยังเป็นนักวิจัยและเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยเอกชนอีก ขออนุญาตไม่บอกกี่ที่นะคะ และเป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยทั้งรัฐและเอกชนอีกด้วยค่ะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ ท่านยังได้รับรางวัลต่างๆ มากมายเลยค่ะ รางวัลที่ท่านได้รับนะคะ คือรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภททีมค่ะ งานพัฒนางานเบาหวานดีเด่นจากสมาคมต่อมไร้ท่อแห่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นใครที่เป็นเบาหวานมั่นใจเชื่อใจและไว้ใจอาจารย์อุบลเตชะมณีสถิตได้เลยค่ะและอาจารย์อุบลนะคะก็ยังมีศูนย์วิจัยพัฒนาสมุนไพรเพื่อสุขภาพและความงามประเทศไทย เขาเรียกว่าเป็นผู้ดูแลองค์รวมทั้งหมด ตั้งแต่เขาเรียกว่าต้นน้ำยันปลายน้ำเลยจริงๆค่ะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ ท่านยังใช้สมุนไพรกับผู้ป่วยที่เป็นโรคจริงๆนะคะ ใช้กับมนุษย์จริงๆ ไม่ใช่กับสัตว์ทดลองเลย ร่วมกับโรงพยาบาลศิริราชและกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขอีกด้วยค่ะ และรางวัลที่ท่านได้รับนะคะ ก็แน่นอนค่ะ จากองค์การอาหารและยานะคะ รางวัลคุณภาพการผลิตและการชื่นชมนะคะ ความรับผิดชอบต่อสังคมว่าท่านอาจารย์อุบลนะคะ มีความรับผิดชอบต่อสังคมก็คือท่านผลิตแล้วท่านยังรับผิดชอบต่อสังคมในเรื่องทั้งความสะอาดความปลอดภัยและความห่วงใยของสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วย และมั่นใจเลยค่ะว่ามาตรฐานการผลิตของท่านนะคะ ได้รับมาตรฐาน GMP BSI จากประเทศอังกฤษ และที่สำคัญเต็มร้อยอาจารย์ได้ 97 คะแนน โอ้โห คือแบบ สุดยอดมากๆนะคะ และก็มั่นใจแน่นอนค่ะ ได้รับรองอย.จาก สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของกระทรวงสาธารณสุขไทยค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจเลยนะคะว่ามีมาตรฐานปลอดภัย แล้วก็คือตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำมีเขาเรียกว่าครบ จบ ความสะอาดความปลอดภัยได้รับมาตรฐานมีนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรควบคุมการผลิตโอ้โหคือแบบคือแก้วรู้เลยว่ามัน ถ้าเลือกแล้วอะค่ะถ้าคนเราจะเลือกอะไรทั้งทีเราต้องเลือกทั้งความสะอาดความปลอดภัยและมีมาตรฐานและที่สำคัญมีคุณหมอมาดูแลและควบคุมการผลิตแบบนี้มั่นใจได้เลยค่ะว่าเครื่องดื่มสมุนไพรที่อาจารย์ผลิตมานะคะปลอดภัยและสามารถดื่มต่อเนื่องได้อย่างยาวนานไม่มีผลต่อตับต่อไตและสามารถดื่มควบคู่กับยาแผนปัจจุบันได้อีกต่างหากค่ะ วันนี้นะคะความรู้ของอาจารย์อะแน่นและคับมากพร้อมที่จะส่งต่อให้กับท่านผู้ชมแล้วค่ะและเรื่องแรกนะคะที่เราจะมาพูดถึงกันนะคะอาจารย์ค่ะก็คือเรื่องที่อาจารย์ถนัดที่สุดเลยได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเลยค่ะของประเทศไทย จากสมาคมต่อมไร้ท่อแห่งประเทศไทยนะคะก็คือเรื่องเบาหวาน
ใช่ค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่เรามองดูแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ยาก
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเราเป็นจริงๆแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ารู้สึกตัวเองหรือคุณพ่อคุณแม่เป็นเบาหวาน
ค่ะ
จะรู้สึกเลยว่ามันเพิ่มความยุ่งยาก นอกจากเพิ่มความยุ่งยากแล้วเรายังรู้สึกไม่ค่อยชอบกับไอ้โรคเบาหวานที่มันมาเกาะกินในตัวเราเพราะว่าโรคเบาหวานอย่างที่กล่าวไว้ว่าหนึ่งเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์
อืม ค่ะ ค่ะ
อันดับแรกเลยก็คือถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์พอพูดอย่างนี้ปุ๊บทุกคนก็ฉันเป็นเหมือนพ่อเหมือนแม่เนี่ยจะทำยังไง
แล้วยังไงฉันก็เป็นแน่นอนอยู่แล้วมัน่ห้ามไม่ได้ก็คุณหมอบอกว่าอาจารย์อุบลบอกว่ามาจากกรรมพันธุ์ยังไงฉันก็เป็นฉันก็ไม่ต้องสนอะไรมากยังไงฉันก็เป็นอย่างนี้คือ
ใช นอกจากถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์แล้วอาหารก็มีส่วน
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดร่างกายคนเราฝาแฝดคู่เดียวกันไข่ใบเดียวกันทุกอย่างอย่างเดียวกันทำไมบางคนถึงมีโรคหลายๆหลายโรคแต่บางคนไม่มีเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวนั่นเอง
ค่ะ อืมค่ะ
การปฏิบัติตัวถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในขณะที่เรามียีนต่างๆแฝงอยู่ ในเมื่อเรายอมรับว่ายีนเราเนี่ยไม่ดีแล้ว เราจะมีวิธีทำอย่างไรให้ยีนที่ไม่ดีเนี่ยมันชะลอไว้หรือหยุดไว้ไม่ให้มันเกิดภาวะโรคแทรกซ้อนต่างๆเพราะฉะนั้นไม่ใช่เบาหวานอย่างเดียวนะคะที่เกิดจากกรรมพันธุ์มะเร็งลำไส้ก็เกิดจากกรรมพันธุ์กลุ่มตระกูลภูมิแพ้ภูมิไวและกลุ่มตระกูลโรคทาลัสซีเมีย
โอ้ยอาจารย์
โรค G6PD เฉพาะโรครูมาตอยด์ก็เกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์อีกเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์จะปลดล็อก และจะสร้างมิติใหม่ ในการที่เราจะหยุดยั้งหรือ ชะลอไม่ให้โรคต่างๆที่มันจะเกาะกินแล้วก็ฝังแน่นลึกเนี่ยค่อยๆจางหายไป
ค่ะ
แต่คนที่ยังไม่เป็นก็ชะลอไว้ไม่ให้มันเกิดโรคฉะนั้นวันนี้อาจารย์อยากจะบอกตรงๆเลยนะคะว่าวันนี้อยากจะให้ทุกท่านเปิดใจนิดนึงแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่อาจารย์พูดและให้มั่นใจว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมันคือวิชาการและมันไม่ใช่พูดแบบลอยๆมีหลักฐานงานวิจัยทุกกระเบียดนิ้วเรามาดูที่น้องแก้วอยากจะถามว่า
เกี่ยวกับเรื่องเบาหวานอาจารย์ขาเอาเริ่มต้นเลยเวลาคนไปตรวจสุขภาพครั้งหนึ่งเขาจะบอกความดันเป็นยังไงเบาหวานเป็นไหมจะมีประมาณแค่2อย่างที่เบาหวานความดันไขมันแต่ที่ส่วนใหญ่เขาก็จะพูดกันว่าเบาหวานกับความดันความดันเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าความดันเท่าไหร่ถึงสูงขึ้นไปคะคือมีเกณฑ์สูงเอาเริ่มต้นเลยค่ะอาจารย์
โรคเบาหวาน คืออย่างนี้โรคเบาหวานโรคความดันเนี่ย
ค่ะ
จุดแรกอย่างที่น้องแก้วบอก
ค่ะ
เราจะไม่คำนึงถึงถ้าเราอายุมากขึ้นนะให้จำไว้นะเราจะไม่คำนึงถึงความดันตัวบน
ค่ะ ค่ะความดันตัวบนคืออะไรคะอาจารย์คะอาจารย์ต้องพูดแบบนี้เลยดีกว่าเพราะหลายๆท่านอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าความดันตัวบนคือที่เรารู้กันเลยก็คือ120 80แบบนี้ความดันตัวบนคือ
ความดันตัวบนก็คือ120และตัวล่างก็คือ 80ส่วนใหญ่เราก็จะบอก120
ค่ะ ค่ะ
80 160 90 180 110เพราะฉะนั้นความดันตัวบนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในวงการแพทย์จะไม่ค่อยคำนึงถึงเท่าไหร่นักจะคำนึงถึงความดันตัวล่างเป็นเกณฑ์มากกว่า
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นไปได้ เราก็คำนึงทั้งสองตัว
ค่ะ
แต่โดยเฉพาะคนไข้ที่อายุมาก
ค่ะ
สวิงความดันสวิงยาความดันคุมไม่อยู่ก็จะเกิดอาการโคงหรือ อะไรอะเวียนหัวโดยไม่ทราบสาเหตุ
อืม
นะคะอันนี้ให้เรา ผ่อนปรนเรื่องความดันตัวบน
ค่ะ
และมาดูความดันตัวล่างอาจารย์เคยกล่าวไว้แล้วนะคะว่าความดันที่ดีที่สุด ก็คือความดัน180 130 80นี่คือความดันที่ดี
130 80ที่ปกติใช่ไหมคะค่ะ
ที่ปกติและดี
ค่ะ
อาจจะเฉลี่ยไปถึง150 90ได้ เอานะฮะ130 80เฉลี่ยไปจนถึง150 90ได้ เพราะฉะนั้นความดันจะอยู่ในเลนเนี่ยอาจจะขึ้นลงได้นิดหน่อยเพราะฉะนั้นให้ตั้งไว้130 80เป็นเกณฑ์ก่อน
โอเคค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นเกณฑ์อย่างแรก
นะฮะ ใช่เพราะฉะนั้นเวลาเราดูอย่างที่อาจารย์กล่าวไว้ว่าตัวล่างสำคัญตัวบนก็สำคัญแต่สำคัญที่สุดก็คือตัวล่างอย่าให้เกิน 90แต่ต่ำไปได้ไหมก็ได้ต่ำไปบางคน60ยังไม่เป็นไรเลย
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่าค่ะ
ไม่เป็นไร
เขาบอกว่าถ้าคนที่เป็นความดันต่ำส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนที่ออกกำลังกายมากๆหรือเปล่าคะเกี่ยวไหมคะอาจารย์
ก็ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวนะคะอย่างหลายคนก็มีความดัน90
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
60 ไม่วูบแล้วก็แบบอยู่ในสังคมได้อย่างสบายแล้วก็สามารถออกกำลังกายได้
อืม ก็คือเป็น อืม
ข้อดีก็คือเขาโชคดีค่ะที่ความดัน90 60แล้วเขาอยู่ได้
ยังแข็งแรงอยู่
เนื่องจาก ไอ้หัวใจเขามีประสิทธิภาพและที่สำคัญที่สุดอะไรรู้ไหมเขาโชคดีตรงที่ว่าเขาจะปรับความดันกว่าจะขึ้นน่ะมันยากเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้จะเป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยน้อยมาก
อืม โอ้โหอันนี้ก็คือความดันอย่างแรกที่เหมือนเราไปโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลที่จะวัดก็คือวัดความดันอย่างที่สองค่ะเมื่อเราไปโรงพยาบาลหรือว่าไปเจาะเลือดเขาก็ต้องไปตรวจเลือดค่าแรกที่ต้องดูเลยก็คือค่าเบาหวานค่าเบาหวานเท่าไหร่คะอาจารย์คะถึงจะเรียกว่าน้ำตาลสูงหรือค่าเบาหวานเท่าไหร่คะถึงต้องเขาเรียกว่าน้ำตาลสูงแต่ว่าต้องปรับอาหารหรือว่าน้ำตาลสูงแล้วต้องกินยาแล้วค่ะอาจารย์
นะคะ เราทราบไปแล้วนะคะว่าความดัน 130 80 ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเค
ค่ะ
ขึ้นลงได้เบาหวานเราอยู่ที่เกณฑ์นะคะตามมาตรฐาน WHO เลยนะคะก็คือองค์การอนามัยโลกแต่แล้วแต่ละโรงพยาบาลว่าเขาจะเอาเกณฑ์เท่าไหร่
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ในแลบต่างๆเนี่ยเขาจะเอา 110 แต่โดย
อืม
WHO เขาจะเอา 126 เป็นเกณฑ์
126
126 แต่มันจำยากนิดนึงเอาตีซะ120 ก็แล้วกันแต่ตาม
ค่ะ
WHO เลยก็คือ 126 ถ้าสูงเกิน 126 ไปถือว่าคุณเป็นเบาหวานแล้วแต่ถ้าต่ำกว่าโอเคอยู่แต่บางโรงพยาบาลอาจารย์
คือ ค่ะ
มีผลแลบบางโรงพยาบาลเขาจะตั้งคนไข้เบาหวานอยู่ที่ 110 ซึ่งอาจารย์ก็ ไม่อยากจะให้ซีเรียสนะ ก็ตัวอาจารย์เองก็อยากจะ ยึดแนวของ WHO เป็นหลักก็คือ
ค่ะ
126 เป็นหลักแต่บางคนสูง 112 เงี้ยเกินเกณฑ์ละ
เป็นเบาหวานฉันเป็นเบาหวานแล้วอาจารย์อุบลทำยังไงดีแต่อาจารย์อุบลได้แนะนำว่าอย่างไรอันนี้แก้วชอบเคสนี้มากๆเลยค่ะว่า112แล้วเขาบอกว่าฉันเป็นเบาหวานต้องกินยาครึ่งเม็ดนะตอนเช้าอาจารย์อุบลได้แนะนำเขาเรียกว่าคนไข้
ใช่ อ่า เกณฑ์มาตรฐาน
อย่างไรคะ
เกณฑ์มาตรฐานจาก WHO ให้ใช้ 126 เป็นเกณฑ์
ค่ะ
มาตรฐานแต่ส่วนใหญ่โรงพยาบาลเอกชนก็จะใช้ต่ำๆหน่อย111 110 ส่วนใหญ่จะใช้110พอ 110ปุ๊บเขาก็จะเริ่มละอุ้ยฉันเป็นเบาหวานหรือเปล่าเว้ย
ค่ะ อุ๊ยฉันจะเป็นเบาหวานแล้วอุ๊ยร้อยฉันอยู่108
ใช่ 108 112
ฉันต้องลดอาหารลดเบาหวานแล้วอะไรประมาณนี้
ใช่ เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกได้เลยนะคะว่า 126 เป็นเกณฑ์มาตรฐานของ
126
WHO
ค่ะ
แต่ บางโรงพยาบาลมักจะใช้110ซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยตื่นเต้นละ
ใช่
ว่าอุ้ย
อาจารย์
ก็เป็นการคือไม่ใช่เป็นการชะลอเป็นการเพิ่ม คนที่เป็นโรคเบาหวานมากขึ้น
ค่ะ
แทนที่คนที่จะเป็นโรคเบาหวานน้อยลงจับให้เขาเรียกว่าจับยัดให้ผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน
เป็นเบาหวานมากกว่าเดิมอืม
มากขึ้น และหลักเกณฑ์โดยทั่วๆไปถ้าเป็นโรงพยาบาลที่อาจารย์เคยทำงานอยู่อาจารย์จะไม่ให้ยา
ค่ะ
สูงเกิน126อาจารย์จะไม่ให้ยาแต่หลายๆเคสนะที่โทรมา
แล้วต้อง
ผม140แล้วครับ
อืม
เกินเกณฑ์ละ
มันเกินเยอะเลยอย่างเงี้ย
เกินเยอะละ
ค่ะ
140เนี่ยในโรงพยาบาลที่อาจารย์เคยทำงานอยู่
ค่ะ
อาจารย์ก็ยังไม่ให้ยา
ทำไมยังไม่ให้ล่ะคะอาจารย์คะให้เขาปรับพฤติกรรมก่อนหรือว่าอย่างไรคะ
อาจารย์ยังไม่ให้ยา เพราะการให้ยาถือว่าเป็นการฟันธงเลยปึ้งคุณเป็นเบาหวานและคุณจะต้องเป็นเบาหวานตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นใครก็ตาม ถ้าฟังอาจารย์ดูฟังอาจารย์แล้วเนี่ยไปเจาะเลือดน้ำตาลสูงเกิน140พอดีเลยครับเส้น 140ให้เวลากับตัวเองให้เวลากับร่างกายเรา
ค่ะ ค่ะ
ให้เราปรับพฤติกรรมให้เหมาะสม เราก็จะมีการเจาะเลือดที่ smooth ขึ้น smooth ขึ้น smooth ขึ้นจนสามารถ จวนจะเป็นเบาหวานหรือเกือบจะเป็นเบาหวานแต่เราคุมอาหารปุ๊บระดับน้ำตาลไม่ขึ้นเลย
อา
ถือว่าคุณโชคดีคุณไม่ได้โดนตราหน้าว่าคุณเป็นเบาหวานและที่สำคัญที่สุด
นี่คือการเริ่มต้น
ประกันชีวิตบางประกันโอ้ยคุณเป็นเบาหวานต้องเพิ่มเบี้ยเห็นไหม
โอ้อาจารย์
อาจารย์เนี่ยจะชะลอ
ค่ะ
ร่างกายให้รู้จักการปฏิบัติตัวเพราะรายงานการวิจัยซึ่งชัดเจนที่สุดว่า
ค่ะ
อาหาร เครื่องดื่มการออกกำลังกายคือหัวใจสำคัญของการปรับพฤติกรรมหรือการมีพฤติกรรมที่ดีมีสุขภาพที่ดีเพราะฉะนั้นวันนี้ มาตั้งใจกันเถอะค่ะเพราะอาหารและเครื่องดื่มคือหนึ่งในโลกในการที่จะช่วยทำให้วิถีชีวิตเราดีขึ้นและที่สำคัญที่สุด เราต้องเปิดโอกาสให้ตัวเอง
ใช่
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในรายงานการวิจัยที่มีงานวิจัยตีพิมพ์แล้วที่มีงานวิจัยระบุแล้วว่าสมุนไพร ที่หนึ่ง ของการ รักษาโรคเบาหวาน ที่หนึ่งของการลดระดับน้ำตาลในเลือดที่หนึ่งของสมุนไพรที่ทรงประสิทธิภาพและเหมาะสมสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานที่สุด
ค่ะ
ไม่มีอะไรดีไปกว่า เชียงดา
โอ้โหหลายๆคนนะคะที่ติดตามรายการระฆังสุขภาพของสถานีโทรทัศน์fahhai TV นะคะก็จะพอรู้จักกันแล้วว่าเชียงดาเนี่ยมันเป็นพืชชนิดหนึ่งหรือเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ดูแลเกี่ยวกับระดับน้ำตาลโดยเฉพาะแล้วถ้าฉันไม่ได้เป็นเบาหวานล่ะฉันจะทานได้ไหมน้ำตาลฉันจะตกจะวูบหรือเปล่าไม่นะคะเพราะว่าสมุนไพรตัวนี้นะคะมีความเขาเรียกว่าเฉพาะเจาะจงและเชี่ยวชาญด้านเบาหวานโดยเฉพาะเรามาฟังกับอาจารย์อุบลอีกรอบนึงเลยดีกว่าค่ะว่านอกจากเชียงดาเนี่ยที่จะช่วยดูแลเรื่องเบาหวานแล้วมันสามารถคุมเบาหวานให้อยู่หมัดเลยได้ไหมและสามารถที่เราจะไม่ทานยาแผนปัจจุบันเลยได้ไหมคะอาจารย์คะ
จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์พูดได้เลยนะเชียงดาถือว่าเป็นสมุนไพรเอก
ค่ะ
และสมุนไพรเอกบางอย่างเนี่ยถ้าบางคนดื้อต่อยาเนี่ยยาหนึ่งตัวเอาไม่อยู่ต้องยาสองตัวยาสองตัวไม่อยู่ต้องยาสามตัวก่อนอาหารหลังอาหารหลายอย่างเพราะฉะนั้นเหมือนกันค่ะร่างกายมนุษย์ก็เหมือนกันบางคนเป็นเบาหวานมา7
ค่ะ
ปี5 ปี10 ปีปรากฏว่าเอ๊ะทำไมคุณหมอให้กิน เบาหวานแล้วทำไมไอ้กินยาเบาหวานแล้วทำไมน้ำตาลมันถึงโดดไปโดดมาสวิงไปสวิงมานั่นแหละเขาเรียกว่าดื้อต่อยา
ค่ะ โอ
เพราะฉะนั้นตัวอาจารย์เองก็บอกได้เลยนะว่า
้
เชียงดาถือว่าเป็นเอกถือว่าเป็นหนึ่งแล้ว
ค่ะ
เราก็จะต้องมีสมุนไพรในการสนับสนุนด้วยเช่น
อืม
เพราะตัวอาจารย์เองบอกได้เลยนะคะว่าทำงานวิจัยกับโรงพยาบาลศิริราชกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ในการเลือกใช้สมุนไพรอะไรก็ได้มาชดเชยทดแทนยาแผนปัจจุบันที่กินอยู่ณปัจจุบันนี้และคุมระดับน้ำตาลให้ได้ ใบหม่อนก็ช่วยได้
ค่ะ
ปัญจขันธ์ก็ช่วยได้ และ สมุนไพรอื่นๆอีกมากมายเช่นก้านตองก็ช่วยได้เพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองอาจจะดื้อต่ออินซูลินต้องมีตัวเอกตัวประกอบและก็ตัวเสริมให้ระบบต่างๆโดยเฉพาะตับอ่อนสามารถสร้าง เยื่อของตับอ่อนให้กลับมาฟื้นคืนปกติได้นั้นต้นตอสาเหตุของโรคเบาหวานนั่นก็คือ ตับอ่อนเราอ่อนแอค่ะเรามาดูว่าตับอ่อนอยู่ตรงไหน
อืม มาเลยค่ะ
เอากล้องน้อยค่อยโค้ดนะคะ
ตับอ่อนของเรามันอยู่บริเวณไหนคะอาจารย์คะที่เขาบอกว่าผลิตอินซูลิน
ถ้ากล้องโค้ดมาเนี่ยจะรู้เลยนะคะว่า
ค่ะ
คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องเบาหวาน นี่ค่ะ ตับอ่อนอยู่ตรงนี้ค่ะนี่เห็นไหม อยู่ใกล้ๆตับในร่างกายเลยเห็นไหมเนี่ยค่ะมันอยู่แทรกๆกันอยู่
ค่ะ
นี่คือตับอ่อนหรืออวัยวะที่เกี่ยวข้องกับโรคเบาหวานโดยเฉพาะ
ค่ะ
โรคเบาหวานเกี่ยวข้องกับอะไรเกี่ยวข้องกับตับอ่อนแต่ตับอ่อนมันคืออวัยวะเขาเรียกว่าต่อมไร้ท่อก็คือไทรอยด์ต่อมหมวกไต นะฮะแล้วก็อัณฑะรังไข่นี่เป็นอาจารย์เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาฟื้นฟูตับอ่อนให้กลับมาเป็นปกติได้และนอกจากนั้นแล้วฟื้นฟูตับอ่อนยังไม่พอยังส่งผล ต่อต่อมหมวกไตด้วย
อืมค่ะ
ยังส่งผลต่อต่อมไทรอยด์ด้วย
ค่ะ
และยังส่งผลต่อรังไข่ อัณฑะ และก็ต่อมลูกหมากอีกด้วยเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกได้เลยว่าคำว่า
โอ้โหมาเลยค่ะอาจารย์
endocrine gland มันควบคุมและอาจารย์นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะวันนี้ตัวอาจารย์เองอยากจะบอกท่านผู้ชมว่า หาสมุนไพร ที่มีเชียงดาเป็นองค์ประกอบเป็นเอกก่อนถ้าใครที่ดื้อๆนะ
ค่ะ
เป็นเอกก่อนแล้วรองลงมาอาจจะมีตัวประกอบตัวเสริมได้เลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ดูหลายๆตำรับโดยเฉพาะม่วงชื่นพัดอาจารย์แนะนำเลยนะคะว่าม่วงชื่นพัด
ใช่ ค่ะ
มีเชียงดาเป็นองค์ประกอบเยอะ
ใช่ค่ะและนอกเหนือจาก
แล้วก็เพ่งอังมีองค์ประกอบของ
ประกอบพิธีเป็นเชียงดาเช่นเดียวกันค่ะ
เชียงดาเยอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะม่วงชื่น original
ใช
ก็มี่เชียงดาเยอะเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์บอกได้เลยว่าเต็มอิ่มค่ะในเรื่องเบาหวานและที่น้องแก้วถามว่า
เบาหวานเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าเชียงดาอาจารย์บอกว่าเชียงดาเป็นสมุนไพรที่ดูแลเบาหวานโดยเฉพาะแล้วถ้าเรากินเชียงดาแบบเพียวๆอย่างเงี้ยจะมีผลต่อตับต่อไตอะไรแบบนี้ไหมคะอาจารย์
และ ในรายงานการวิจัยได้ระบุเลยนะคะว่าเชียงดาคือสมุนไพรที่ฆ่าน้ำตาลและเราสามารถที่จะกินเชียงดาเดี่ยวๆได้
ค่ะ
แต่เราอย่าไปคาดหวังว่าเชียงดานั้นมันจะลดระดับน้ำตาลในเลือดมันจะต้องเป็นสารสกัดที่เข้มข้นแต่ ที่น้องแก้วถามว่า อาจารย์อุบลแล้วผมไม่ได้เป็นเบาหวานนะ
อ่า
ครอบครัวผมก็ไม่ได้เป็นเบาหวานนะ
แล้วถ้าดื่มเชียงดาแล้ว
แล้วดื่มเชียงดาไปแล้วนี่จะส่งผลอะไรในรายงานการวิจัยระบุชัดเจนว่า ผู้ป่วยที่ไม่ได้เป็นโรคเบาหวานก็สามารถกินเชียงดาได้โดยจะไม่มีผลในการลดระดับน้ำตาลในเลือดเลยแต่กลับจะไปลดไขมันในเลือด
ค่ะ
นอกจากจะไปลดไขมันในเลือดแล้วยังเป็นตัวหนึ่งในการเรียกซิกแพคหรือกล้ามเนื้อซึ่งในเชียงดาเนี่ยการเรียกกล้ามเนื้อมันก็แสดงว่ามันจะต้องเร่งปฏิกิริยาการเผาผลาญไขมันแล้วก่อให้เกิดมวลกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นเชียงดาถือเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่กินได้ดื่มได้โดยไม่ต้องรอว่าจะต้องเป็นโรคใดๆเพราะเชียงดามีผลข้างเคียงตรงที่ละลายไขมันและทำให้ไขมันตัวเลวหายไปและอัพไขมันตัวดีขึ้นมายังไม่พอยังทำให้มวลกล้ามเนื้อกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นมีแต่ดีกับดีเท่านั้นเองนะคะในเรื่อง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
การเลือกใช้สมุนไพรที่เกี่ยวข้องกับโรคเบาหวานที่เกี่ยวข้องกับการละลายไขมันและที่สำคัญที่สุดเชียงดายังระบุชัดเจนว่าสามารถที่จะฟื้นฟู อวัยวะเล็กๆหรือเซลล์เล็กๆในตับอ่อนให้กลับมา ดีขึ้นหรือเขาเรียกว่าทำให้ฟื้นฟูเบต้าเซลล์ในตับอ่อนกลับมาเป็นปกติได้เพราะฉะนั้น
ใช่แล้วค่ะ
ไทรอยด์ถ้าใครเป็นหรือว่ามีปัจจัยเสี่ยง ต่อมหมวกไตต่อมใต้สมองอัณฑะรังไข่ลองดูเพราะรายงานการวิจัยระบุชัดเจนเกี่ยวกับการฆ่าน้ำตาลค่ะ
ใช่แล้วค่ะและหลายๆท่านนะคะเบรกหน้าห้ามพลาดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่ามีเคสหลายๆเคสเลยนะคะที่เป็น pattern แบบนี้เลยค่ะก็คือ เป็นคือไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นเบาหวานอยู่ๆน้ำหนักตัวเนี่ยลดลงจนเจาะเลือดอีกทีหนึ่งได้รู้ว่าเป็นเบาหวานเอ๊ะแล้วทำไมเป็นเบาหวานทำไมร่างกายมันถึงผอมมันซูบทำไมหลายๆคนบอกว่าโอ๊ยทำไมโทรมลงโทรมลงไปพอไปเจาะเลือดปุ๊บก็เลยทราบเลยว่าเป็นเบาหวานเราจะมาหาไขคำตอบนี้ว่าทำไมเป็นเบาหวานแล้วผอมและบางคนบอกว่าฉันอ้วนตุกตักเลยแต่ไม่เป็นเบาหวานเลยเอ๊ะมีแบบนี้ด้วยเหรอเพราะฉะนั้นนะคะช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ